เลยรถ มา มา เดี๋ยวจะงมปลาแล้วมา รถ รถไหม รถ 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 รถไหม รถไหมตุ้ม
ใครจะไปก่อน
ตุ้ม ตุ้ม
ใครจะไปก่อน
ตุ้ม
ไปแล้วเว้
เฮ้ย
ย เดี๋ยวหย่องก็ตาม
มา ยังมา
<laughs>
โอ้ มา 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 มาปล่อย มา ลอยไหม ลอยไหม
เอาเสียงหมาเล็กที่ไหน
ฮะไอ้ยอง
เสียงหมา อ๋อหย่องเหรอ
เออ ลงมา เอ้ย
อุ้ยโดด ไอ้หย่องเหมือนมันว่ายไม่เป็นนะ
กูเดินปลาดิ กูเดินปลานี่ โอ้ยตายหา
<laughs> เอา ป่า ป่าไอ้หย่องมันเหมือนมันว่ายไม่เป็นเหมือนไอ้ปิ้งอะ ดูดิ
ไปไปขึ้นไป กูเดินป่านี่ เจริญพร ขึ้นไป
นี่แหละวิธีการอาบน้ำ
โอ้ย
เอาลงไปอีก
ขึ้นไป
ปิ้งขึ้นมาลูกมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วขึ้นมาหาแม่เร็วมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา เร็ว
โอ้ย น้ำขนาดนี้มันรู้
มาเร็วขึ้นมาเร็วลงได้ขึ้นไม่ได้แล้วลูกกูทางมันละมันไม่นั่น โอ้ยเปียกรองเท้า ปิ้งมาลูกมาเร็วมาขึ้นมา หนามบ่
ได้ปลามันขึ้น
เอา
สนุกลงเลยน้ำท่วมนี่
เออ
ที่ตรงก็ไม่โคลน นี่ว่ามันลึก
มันดินแก่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งมาบ้านเราหาบ้าน ดูเลย
ปิ้งขึ้นมาดิลูกเร็ว
แค่ท่วมหลังตีนนะ โคลนท่วมหลังตีนไม่ลง
หมูอ้วนลงมาไหมลูก ดูปู่เหรอ หมูอ้วนมาดูปู่เหรอ ใช่ไหม หมูปิ้งมันขึ้นไม่ได้แล้วมันนั่งรอปู่แล้ว หย่องมันขึ้นมาเกือกไม่รู้กี่รอบแล้วปิ้งยังเลย ปิ้งมันนั่งมองปู่แล้ว เก็บเชือกก่อน เอ้าทำไมมันเละขนาดนี้ขนมอ่ะ อืมทำไมขนมมันเละ หย่องดูหย่อง หย่องเกือกเลย
อย่างเสื้อ
เออหย่องเกือกเลย ไม้นี่เขาห่วงไหม
ไม่เลย
เนี่ย
ไม่
ไม้ไผ่เนี่ยนะดูดิ
นี่เรานะ
เออ
ห่วง
เออ
นึกว่าไอ้ตัวที่นอน
เฮ้ย
โอ้เป็นไงวะ
ดิน
พุททีเดียวเลย โอ้โห
ยังอยู่
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
อยู่นี่
ตัดไม้ลูกเขาตัดไม้
อุ้ยน้ำมันลึกสนุก
ปิ้งไม่มีปัญญาขึ้น
เฮียคืนนะให้กันนะ
ขึ้นได้แล้วปิ้งขึ้นได้แล้วเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งเลย เก่งเว้ยทางชันก็ขึ้นได้มังนี้มังมา ปิ้งมังนี้มังมาเร็วมาที่รถเร็ว มาเร็ว
มาเร็วมาขึ้นรถกับพี่
มาขึ้นรถกับพี่แล้ว หยองมาเช็ดตัวลูก หยองมาเช็ดตัว
มาขึ้นรถกับพี่ มาขึ้นรถกับพี่
ขึ้นรถกับพี่แล้ว
มาอยู่มา
มันเจ็บขามัน